ขอน้อมระลึกแด่พระคุณอันยิ่งขององค์ปิยมหาราชา ตากสินมหาราชา นเรศวรมหาราชา องค์ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชา และขอกราบถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ สมเด็จพระราชินีตลอดจนเจ้าฟ้าทุกองค์แห่งราชวงศ์จักรีด้วยความจงรักภักดียิ่ง
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับมโนก
ครับสวัสดีครับผมมโนกนกกครับวันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมท่านผู้การวินัยเวกวีฮะตอนนี้ผมไม่สบายใจครับพี่เรื่อง พลังงานที่ไม่เป็นธรรมแล้วก็ เดือดร้อนกันทุกหย่อมหญ้าก็กราบเรียนถามพี่ว่า ตอนนี้เนี่ยแก๊สหุงต้มเนี่ยจากสิบบาทนี่มันลอยตัวมาเป็นยี่สิบแปดบาทต่อต่อลิตรนี่เราจะอยู่กันยังไงครับพี่
เอ่อ จริงๆผมผมไม่อยากขอโทษนะครับพี่น้องครับผมไม่อยากพูดถึงเรื่องน้ำมันแพงแก๊สแพงเพราะอะไร น้ำมันแพงแก๊สแพงเนี่ยในสายตาผมที่เป็นนักคณิตศาสตร์สำเพ็งเนี่ยนะมันเป็นปลายเหตุ น้ำมันแพงแก๊สแพงเนี่ยมันเป็นปลายเหตุมันมีมูลเหตุ มันมีมูลเหตุหลักๆอยู่เพียงแค่สองสาเหตุ แต่ปลายเหตุเนี่ยมันก็แต่งนู่นแต่งนี่ให้มันแพงจริงๆไม่ได้แพงเลยจริงๆแล้วระบบเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันควรจะเป็นวิทยาศาสตร์ ระบบทหารระบบบริหารธุรกิจก็ควรจะเป็นระบบวิทยาศาสตร์ แต่ทุกวันนี้ระบบเศรษฐศาสตร์ระบบบริหารธุรกิจมันเป็นระบบไสยศาสตร์ เพราะอะไร มันสร้างต้นทุนเทียมตัวแปรเทียมราคาเทียมกองทุนน้ำมันเทียม ทุกอย่างเทียมเทียมหมดเลยคณิตศาสตร์เทียมแล้วบวกบวกบวกมันก็แพงทั้งนั้นเนี่ย ของจริงมันไม่ได้แพงอย่างที่คิด สาเหตุหลักมันมาที่ประโยชน์ทับซ้อน มันอยู่ที่ประโยชน์ทับซ้อนและมันอยู่ที่การคอร์รัปชันเชิงนโยบาย และมันอยู่ที่ทุนสามานมีอิทธิพลเหนือรัฐ ซึ่งทั่วโลกเป็นหมดผมยืนยันนะครับรัฐบาลทั่วโลกนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลทั่วโลกอยู่ตกภายใต้อิทธิพลทุน แต่อาจจะสามานหรือไม่สามานขึ้นอยู่กับประเทศนั้นๆเขามีมาตรฐานทางจริยธรรมของการเมืองเขามากแค่ไหน ประเทศไหนที่เขามีมาตรฐานทางจริยธรรมการเมืองมาก ทุนสามานออกฤทธิ์ไม่ได้มันก็เป็นแค่ทุนนิยม ครอบอิทธิพลพยายามจะครอบครองรัฐแต่เขาทำไม่ได้ ผมเห็นมีเพียงประเทศเดียวในโลกนี้นะครับ ที่อิทธิพลทุนสามานครอบครองรัฐไม่ได้มีอยู่ประเทศเดียวคือใครรู้ไหมครับเดาดิ จีน
จีนใช่ครับ
สีจิ้นผิงจัดการแจ็คหม่า
ใช่ครับ
แจ็คหม่ารวยใช่ไหมทำท่าจะเป็นอ่าเขาคงไม่คิดร้ายนะต่อประเทศผมรู้ว่าแจ็คหม่าไม่คิดร้ายต่อประเทศแต่ด้วยความเป็นจีนเป็นรัฐะ จีนไม่ยอมให้พ่อค้าไม่ให้ผู้มีอิทธิพลมาเหนือรัฐ แจ็คหม่าโดนจัดการสีจิ้นผิงจัดการแจ็คหม่าหงอยไปเลย อินเดีย อินเดียบริษัทค้าปลีกจะรวบยอดบริษัทใหญ่ๆจะรวบยอดจะเปิดมินิมาร์ททั่วประเทศรัฐบาลอินเดียไม่ยอม เพราะฉะนั้นต้องถามคณะนั้นนายกประยุทธ์ครับ ท่านพี่ประยุทธ์ครับนี่ขอพูดกับพี่กับน้อง เราเนี่ยนะถวายชีวิตแด่องค์ปิยมหาราชาตอนเป็นนักเรียนเตรียมทหาร เราพูดเสมอว่าเราจะรักษามรดกของท่านไว้ไว้ด้วยชีวิตใช่ไหม แสดงว่าเราจะปกป้องชาติบ้านเมือง ปกป้องประชาชนปกป้องประเทศชาติ แต่วันนี้ทุนสามานเหนือรัฐเนี่ยนะ ท่านโทษว่าคนสมัยก่อนโทษว่าไอ้หน้าเหลี่ยม แต่เป็นไงไอ้หน้าเหลี่ยมไปแล้วแม่งทุนสามานยังอยู่เว้ยแม่งใหญ่กว่า ท่านนายกประยุทธ์ครับมันเป็นวาระสุดท้ายของท่านปีที่แปด ท่านกล้าไหม กล้าจัดการกับบริษัทยักษ์ใหญ่ไหม ไม่เอ่ยชื่อก็ได้ ยักษ์ใหญ่พลังงานรู้กันอยู่ว่าเป็นใคร ท่านกล้าไหม ไม่ใช่ความผิดที่ท่านนะครับท่านประยุทธ์ไอ้ยักษ์ใหญ่พลังงานตัวนี้มันใหญ่มานานแล้วมันใหญ่ตั้งแต่สมัยรัฐบาลทักษิณยิ่งลักษณ์อภิสิทธิ์ชวนหลีกภัยสมัครสุนทรเวชก็จัดการมันไม่ได้ แต่ สมัยประชาธิปไตยเนี่ยประชาชนประท้วงโวยวายโวยวายรัฐบาลประชาธิปไตยเขายอมอ่อนข้อลงมา แต่ยุคของท่านเนี่ยนะประชาชนโวยวายท่านเฉย จริงๆแล้วทุนสามานเนี่ยนะถ้าท่านเป็นทหารและเป็นรัฐาธิปัตย์ที่มีอำนาจมากเนี่ยท่านจัดการได้ ประเทศไทยเนี่ยยักษ์ใหญ่มีแค่สองตัว ค้าปลีกค้าส่งรู้อยู่ใครไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับรู้อยู่ใคร ท่านกล้าไหมกล้าจัดการแบบแจ็คหมาไหมแบบสีจิ้นผิงไหมท่านประยุทธ์ครับผมเสนอทางออกนะครับ แปดปีเนี่ยถ้าท่านลงไปเนี่ยท่านอาจจะโดนแบบเขาอาจจะกล่าวหาว่าท่านเป็นทรราช หรือคนจะไม่จดจำท่านเลย แต่ท่านพลิกฝ่ามือนิดเดียวท่านเป็นวีรบุรุษทันที นั่นคือ ท่านต้องกล้าจัดการกับยักษ์ใหญ่ค้าส่งค้าปลีกอย่าให้มีอิทธิพลเหนือรัฐ ท่านต้องกล้าจัดการกับยักษ์ใหญ่กลุ่มพลังงานอย่าไม่อย่าให้มีอิทธิพลเหนือรัฐ ท่านจัดการสองบริษัทยักษ์ใหญ่นี้ได้นะครับท่านจะวีรบุรุษของคนไทยทันทีคนไทยจะจำท่านไปทั้งตลอดชีวิตท่านจะไม่ต่างจากสีจิ้นผิง ท่านจะไม่ต่างจากจอร์จวอชิงตัน ท่านจะไม่ต่างจาก ไอ้ประธานาธิบดีต่างๆคนดังของโลกหรือลีกวนยูของสิงคโปร์ขอแค่สองข้อจัดการยักษ์ใหญ่ค้าปลีกค้าส่งจัดการกับยักษ์ใหญ่พ่อค้าน้ำมันอย่าให้มีอิทธิพลเหนือรัฐส่วนไอ้เรื่องแพงเพราะอะไรเนี่ยเขารู้กันหมดแล้วหม่อมกรพูดมากมายพี่รัตนาพูดมากมายคุณอิทธิบูลพูดมากมายแพทย์หญิงกมลพันธ์ก็พูดมากมายพันโทรัตเขตพูดจนเป็นพันเอกรัตเขตไปแล้ว น้ำมันแพงแก๊สแพงเพราะอะไรผมไม่อยากพูดแล้วมันน่าเบื่อ เอาว่าอิทธิพลเหนือรัฐท่านทำได้ไหมจัดการอิทธิพลเหนือรัฐให้ได้ไม่ใช่ทุนสามานคนเดิมแล้ว มันเป็นทุนสามานที่ถาวรไม่ใช่ทักษิณครับแต่มีตัวใหญ่กว่าทักษิณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับผู้การครับก็ฟังไว้นะครับ แล้วก็ทบทวนดูครับ อิทธิพลเหนือรัฐคือใครครับสวัสดีครับ